ให้ลูกนั่นเนี่ยนะแซ่บเลยนะปิ้งแค่ใหญ่นั่นนี่นะ แซ่บเลยนะเนี่ย สีหอมเซ็นเตอร์พอยต์จุดใจกลางนครหลวงเวียงจันทน์ซึ่งว่าตอนนี้เพิ่นมีการจัดสรรใหม่เนาะ ซึ่งว่าเอ่อในเมื่อก่อนเนาะเส้นทางตัวนี้เนาะเพิ่นจะ ขายอาหารการกินนะเรียบซ่องแคมทางนี่แล้วซึ่งว่ามีช่วงหนึงเนาะที่ว่า เพิ่นมาจัดสรรใหม่แล้วเพิ่นก็ปิดไปเนาะซึ่งว่าตอนนี้เพิ่นก็ มาเปิดแล้วเนาะแต่ว่าเพิ่นจะยับเนาะบ่ให้ขายอยู่จุดแคมทางนี่เนาะ ก็จะเอาง่ายเข้า มาค่ายอยู่นี่เนาะจะมีจุด เดินอยู่นี่เนาะทุกๆคนเพิ่นจะ ให้มาค่ายอยู่ทางไหนนี่ให้เป็นระบบระเบียบเนาะส่วนว่าเส้นทางตัวนี้เพิ่นบ่ให้ค่ายแล้วเนาะเรียบแคมทางนี่เพื่อให้ อ่ารถสัญจรใหม่ๆสะดวกสบายเนาะเดี๋ยวจะพา มาย่างสมเนาะ ว่าจะมีอาหารกินเอาได้เดี๋ยวเพิ่นมาค่ายอยู่นี่เนาะ อันนี้ปิ้ง เนาะนึ่งเนาะโอ้นี่นึ่งฮอทดอกนะนี่นะ เพิ่นนึ่งเอาแล้วนี่นี่นะ เพิ่นเอามาจุ่มใส่น้ำจิ้มนะนี่นะมีลูกซีนเนี่ยนะ ทีเด็ดนี่มันน้ำจิ้มนี่นะแต่แซ่บเลยเนาะมันเผ็ดสิเผ็ด นะยากเลยนะนี่นะแต่แซ่บเลยนะอันนี้ อันนี้มันยังนี่ไข่ลูกนะเนี่ยนะ ไข่ลูกนะเนี่ยเพิ่นปอกนะ ปอกแล้วเพิ่นจะมาต้มเนี่ยแต่แซ่บเลยนะไข่ลูก อันนี้อันนี้มันย่างบนนี่นะ มันจืดนะนี่นะแซ่บเลยนะเนี่ย อ่านี่นะ จืดใหม่ๆนะแซ่บนะ มีแต่แนวแซ่บนะอันนี้ยำ ยำยังยำปูป่ะ ยำปูนะนี่นะมีกุ้งด้วยนะ กุ้งแช่น้ำปลาป่ะเนี่ย
โดยอันนั้น
อ่าปูแช่น้ำปลากุ้งแช่น้ำปลา
อ่า บ่อันนี้กุ้งดองอันนี้กุ้งแช่น้ำปลา
โอ้อันนี้มันดองเนาะเออ
<laughs> แม่นๆๆ
อันนี้ปูดองกุ้งดองนะ มันจะมีตัวนี้มันกุ้งแช่น้ำปลามีแซลมอนเนาะปลาแซลมอน
แซลมอนสดๆเลย
ปลาแซ่บอันนี้เนาะ
แซลมอนหอย
ว้าวเนาะ แซลมอนอันนี้มันยังเนี่ยห้อยนางรมปะเนี่ย เนาะห้อยนางรมนี่เนาะ แซ่บไปเนาะก็จะมีคนมาเลาะ ไล่เนาะสมัยตอนนี้ก็ประมาณประมาณเจ็ดโมงเจ็ดโมงปลายเนาะอันนี้จะมี น้ำปั่นเนาะนี่เนาะเวลาย่างเลยน้ำปั่นนี่ นี่มีมากนัดมากม่วงเนาะแอปเปิ้ลยังเนาะ ยำจีนนะนี่แซ่บนะยำจีนนะ อ่าเนาะ มีหลายๆเลยนะ อ่านะสบายดีอันนี้มันย่างนี่เนาะเออนี่แซ่บเลยเนาะสดๆเลยเนาะมาเฮ็ดอยู่นี่เนาะอืมนี่เนาะแซ่บเนาะมีมีซูชิเด้เนาะอยู่นี่เนาะซูชิว้าวอันนี้ย่างขนมขนมครกเนาะนี่เนาะอ่าแบบเอ่อ Vientiane เนาะเพิ่นจะจะเอาอ่าหอมบัวใส่เนาะแต่ว่าอยู่หลวงบางนี่จะบ่มีบ่มีหอมบัวนะจะต่างกันนิดนึงนะ <laughs> สูตรไทยส่วนมันเนาะอยู่แต่ละบอนก็จะมีเอกลักษณ์ของไผของมันเนาะจะบ่คือกันเนาะอันนี้มันห้อยนะนี่เนาะอ่าแซ่บเลยนะห้อยมีอันนี้มันปลาหมึกเนาะไข่ปลาหมึกเนาะอ่า <laughs> อันนี้เนาะมีหลากหลายเนาะอาหารการกินกันอันนี้มันย่างนี่ใส่
ไส้กรอกอีสาน
ไส้กรอกบัดนี้
โดย
ไส้อั่วไส้กรอกหมูบัดนี้เนาะอืมอันนี้อั่วไส้อั่วหมูไส้กรอกหมูนะแซ่บเลยเนาะมันก็จะมีมากมายเลยเนาะนี่
โดย เอามักไหม
มากมายนี่ปลาหมึกเนาะนี่เนาะอ่าหลายเลยเนาะปลาหมึกเนาะสดๆเนาะเราเลือกเอาแล้วมันจะไปปิ้งให้เนาะปิ้งเตาสดๆอยู่นี่เลยนะปิ้งปลาหมึกร้อนๆเลยเนาะปิ้งเลยเนาะโอ้อันนี้อันนี้แค่เนาะนี่เนาะสิ้นแค่เนาะนี่ว้าวเนาะ
คนแปลกทำไม
ปิ้งสดๆอย่างนี้เนาะแต่แซ่บเลยถ้าปิ้งแค่ปิ้งแค่เนาะยังไม่เคยกินเนาะปิ้งแค่แต่แซ่บเลยนะดูว่ามันค่ายหน่อยได้นะเป็นสุดบ่
โดยจานหนึ่งเจ็ดสิบพันกีบเจ้า
อ่าจานนี้เจ็ดสิบนะนี่
โดย
แค่เนาะปิ้งแค่เนาะ <laughs> สิ่งแค่เนาะยังไม่เคยชิมเนาะว่ารสชาติมันเป็นอะไรเนาะอืมมีมะพร้าวนะเนี่ยอันนี้งุ่นมานะงุ่นมะพร้าวเนาะอืมมะพร้าวมีปิ้งเนาะนี่นี่ปิ้งไส้อั่วเนาะนี่เนาะไส้อั่วนี่ปิ้งซีนเลยเนาะซีนซีนซีนงัวเนาะซีนงัวซีนหมูซีนแดดเดียวเนาะ อ่ามีหลากหลายเนาะห้างกินอันนี้มากนะลำไย
ลำไยสด
มากลำไยนะนี่นะแซ่บ <laughs> สดๆเลยเนี่ยค่ายเป็นท่งเนาะ
เดินเป็นถุงกระมี
เอ่อท่งก็ได้เนี่ย
ถุงสิบห้าเจ้าเขามีโจกใส่น้ำก้อนแยกให้
ท่งหนึ่งสิบสิบห้ามันกีบเลยแซ่บเนาะยำห่อนี่กินเอ่อเย็นๆแล้วใส่น้ำก้อนใส่น้ำก้อนให้เนาะนี่เป็นขนมอันนี้เนาะ
รอคานี้กัน
สบายดีอันนี้จะเป็นเอ่อมันเห็ดขนมนะแต่แซ่บเลยนะนี่นะหอมๆเลยนะนี่ <laughs> แซ่บเลยนะปิ้งหอมๆนะ
นี่มีคนคนเดียว
ก็จะมีหลายๆคนเนาะมันก็พากันมาเลาะมากินแบบเบาๆนะกินอาหารแรงอันนี้
คิว
อันนี้มันปิ้งนะบาร์บีคิวเนาะสิ้นงัวไหมสิ้นงัวสิ้นหมู
มี เจ้า
อ่านี่นะปิ้งก็ได้เนี่ย
ปิ้งละสิบพันเจ้า
ปิ้งสิผัดกีบนะบาร์บีคิวนะนี่
นี่มันฮอทดอกกรอบ
อ๋อนี่นะ
ฮอทดอกกรอบ
อืมแต่แซ่บนะจะสดๆเลยนะจะปิ้งสดๆอันนี้มีหลากหลายเนาะอาหารการกินนะมีปิ้งมีจืดมีอย่างนั้นอันนี้นะนี่มันจืดนะแซ่บเลย
กินอะไรกินอะไร
ก็จะมีโต๊ะให้นางเนาะมามาซื้อแล้วก็มานั่งกินอยู่นี่เนาะ
เป็น
อันนี้กับบาร์บีคิวนะเนี่ยบาร์บีคิวนะอันนี้ตัวนี้น่าจะเป็นอันนี้ซินหมูเนาะนี่นะบาร์บีคิวซินหมูไก่บ่อ๋อ
มีไก่มีงัว
ไก่ไก่มีงัวหมูเนาะแซ่บเนาะเลือกกินได้เลยเนาะสามสามซีนเนาะ
ไก่ยังไงตัวนี้
อันนี้ปลาหมึกนะเนี่ยเนาะให้ปลาหมึก
สามสิบห้ากับห้าสิบ
โอ้อันนี้ยำแซ่บเลยนะเนี่ยเผ็ดเลยนะเนี่ยเนาะยำปลาหมึกยำหยอเลยเป็นสปาเกตตี้ข้าวผัดหลากหลายนะมีจืดนะเนี่ยจืดยอมีคั่วมีเนาะมีมีกะทิมีอย่างนะอยู่นี่นะพวกประเภทเส้นก็มีนะ
มันกลายไปแล้วเขาให้ผู้อื่นเลย
มีมีกะทินะ แซ่บเลยเนาะจะมีกินแบบเบาๆได้เนาะกินแบบเบาๆหนักๆได้เนาะอืมมีหลายๆเนาะ
พวกขายอยู่ลุมเนี่ยก็จะมีเหมือนก็จะมัน
นี่ห้อยแข็งเนาะนี่นะมีห้อยแข็งห้อยอันนี้ห้อยนางรมนะเนี่ยนะห้อยนางรมแซ่บเลยกันนะเออจะมีข้าวเหนียวมะม่วงเลยนะนี่นะข้าวเหนียวมะม่วงนะเห็นติดอยู่นี่นะมันจะขายมะม่วงกิโลหนึ่งสามห้าพันกีบนะแต่นี่จะเป็นข้าวเหนียวมะม่วงนะเนี่ยแต่แซ่บนะเออข้าวเหนียวมะม่วงนะแต่แซ่บนะอ่ะนะอยู่นี่นะจะมีปิ้ง
สบายดีถามได้เด้อแซลมอนย่างเนยบ
ไอเด แซลมอน่นะนี่นะปิ้งแซลมอนปลาหมึกนะนี่นะแต่แซ่บ
แมงกะพรุนก็มีเด้อ
อ่าน้ำจิ้มเด็ดเลยนะนี่นะได้นะแต่แซ่บเนาะปิ้งร้อนๆเลยนะ
โดย
มือเขายังมีก่อน
อ่านี่กุ้งนะนี่นะแซ่บนะมีอันนี้ตีนไก่นะนี่ตีนไก่ยอดเลย
ซื้อไหม
นี่นะก็คนก็จะเริ่มมานะครับประมาณเจ็ดแปดโมงนะมาเลาะกินอยู่แถวแถวนี่นะจะมีอาหารการกินหลากหลายเนาะสามารถมาเลือกได้เนาะไอ้เนาะก็จะประมาณนี้เนาะหลังจากที่ว่าเพิ่นเอ่อย้ายเข้ามาทางไหนเนาะเพิ่นก็จะมาจัดเนาะอยู่นี่เนาะนำกันหมดเลยนะซึ่งว่าก่อนหน้าท่านที่ว่าเพิ่นจะพาไปค่ายอยู่อ่าตามเส้นทางอะเนาะก็ถือว่าก็มันจะแออัดแดเนาะก็เคลื่อนไหวไปมาเนาะตอนนั้นเพิ่นก็จัดเข้ามาอยู่ทางไหนนี่เนาะเพื่อให้เป็นระบบระเบียบ